ยาโอ้ยตายแล้วการ์ตูนนี่มันสนุกจริงๆเลยกินไปด้วยดูทีวีไปด้วยมัน สบายอกสบายอกสบายใจโอ้โหนี่ทุกคนใครบ้างนะที่แบบอยู่บ้านแล้วไม่มีอะไรทำเหมือนบันนี่ก็กิน ดูทีวีแล้วก็นอน ช่างเป็นชีวิตที่แสนวิเศษที่สุดที่ เท่าที่บันนี่จะ หาได้แล้วนั้นเนี่ย การ์ตูนก็สนุกมากเลยนะเนี่ยโดราเอมอน อร่อยมากเลยโอ้ยรู้สึกว่า บันนี่นี่เนี่ยจะสะดวกสบายเกินไปแล้วนะแต่ว่าก็ชอบอ่ะนะทุกคนใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมรู้สึกว่าเราเนี่ยกินง่ายอยู่ง่าย รู้สึกเจริญอาหารมากเลยยำยำ โอ้ สนุก โอ้ โอ้ไปไปมามาก็เริ่มปวดท้องแล้วด้วยนะเนี่ยสงสัยจะกินเยอะไปนะทุกคนปวดอึขึ้นมาเฉยเลยนะ ปูดปาดโอ้ยตายแล้วโอ้ยปูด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  โอ้ยตายแล้วโอ้ยโอ้ยตรงนี้มีกล้วยอยู่อีกหวีหนึ่ง ไปเข้าห้องน้ำดีกว่า เดี๋ยวทีวีขึ้นมาดูอีกรอบละกันไอห้องน้ำอยู่ไหนนะอยู่นี่โอ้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 ปวดท้อง อ่ะวายโถส้วมบันนี่หายไปไหนเนี่ย แล้วบันนี่จะอึที่ไหนเนี่ยโอ้ไม่ไหวแล้วปวดอึ อ่ะอู้อ่ะไปไปอ่ะโอ้บ้านชายก็บ้านชายก็โอ้
เพื่อก้าวเข้าสู่ 900,000 Subscribers พี่มายพี่นัทมีกิจกรรมแจกเสื้อ shygal Bunny เดือนละ 1 ตัว เพียงแค่ทำตามกติกาง่ายๆ โดยการคอมเมนต์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ใน Facebook พร้อมติด #Mind&Nat มาร่วมกิจกรรมด้วยกันเยอะๆนะคะ
มายแอนนัท
โอ้โอ้โอ้บันนี่ไม่ไหวแล้วนะอาจารย์ชักเข้าชักเข้าชักเข้าอ่ะติดรั้วติดรั้วอ่ะชักเข้าบันนี่ปวดอื้อขอห้องน้ำหน่อย โอ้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 ทุรนทุรายชักเข้าชักเข้าติ๊งตองติ๊งตองตุ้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 งติ้งติ้งติ้งเต็งเต็งเต็ง อ๋อชักเข้าโอ้ตายแล้วให้ตายเถอะโอ้ห้องน้ำบ้านอื่นก็ได้โอ้เอ้า
เสียงอะไรดังมากเลยมันยังเช้า
ติ๊ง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 เต็งเต็งเต็งตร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 ง
ตรู่อยู่เลยอ๋อเงียบไป มาแล้วมาแล้วมาแล้วค่ะ
ชายก็เข้าห้องน้ำหน่อยเข้าห้องน้ำหน่อยถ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 อยไปถอยไปถอยไปชายก็อย่ามาขวางนะอย่ามาเกะกะโอ้
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ
ฝันร้ายของบันนี่อีกแล้วชายเกิลบ้านเธอโดนขโมยห้องน้ำไปใช่ไหม
อะไรเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นวันนี้เธอเป็นอะไรมาโวยวายแต่เชา
โอ้แม่เจ้า โอ้ ช่วยด้วยชายเกิลโดนขโมยห้องส้วม
โวยวายอะไรแต่เช้าตั้งแต่
ชายเกิลบ้านเธอไม่มีห้องน้ำบันนี่ต้องอึในอ่างล้างอ่างอาบน้ำเธอแล้วแหละ
อ๋อไม่ไม่ไม่หยุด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 
โอ้ โอเคโอเคตรงนี้ไม่ได้ต้องตรงนี้ละกัน
ไม่ได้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 
โอ้สบายใจขึ้นเยอะเลยฉันก็ว่าแต่ล้างน้ำตรงไหนนะอ๋อใช่ใช่เอาก้นไปล้างตรงอ่างล้างหน้า <laughs> ฉันก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยโอ้ขอโทษนะ เออ เรียบร้อยฉันก็ขอบคุณมากเลยนะที่ให้ใช้ห้องน้ำน่ะ
ล้างห้องน้ำให้ฉันด้วย
ฉันว่าไม่จำเป็นนะ
ไม่งั้นฉันจะขังเธอไว้ในห้องน้ำนี้ล้างห้องน้ำให้ฉันด้วย
โอ้เหม็นชายเกิลขอบคุณมาก
ขัง
ขอบคุณมากเลยที่ให้บันนี่ใช้บริการว่าแต่ส้วมเธอไปไหนเหรอทำไมถึงไม่มีเหมือนบันนี่เลยนะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าใครมาขโมยส้วมฉันน่ะ
ฮะ ส้วมเธอถูกขโมยเหมือนฉันเลยเหรอ
ใช่นะสิฉันนี่ไม่มีห้องน้ำใช้มาหลายวันแล้วเหมือนกันต้องไปเข้า
แล้วทำไมเธอไม่ไปแจ้งความน่ะบันนี่ว่าเราต้องไปแจ้งคุณตำรวจแล้วนะ
เอางั้นก็ไปสิว่าแต่บันนี่ก่อนไปน่ะ
โอ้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 แย่จัง นี่มันเป็นวาระแห่งชาติที่ทุกคนไม่มีห้องส้วมให้ใช้ชายเกิล
ก่อนไปเธอช่วยไปจัดการอึในห้องน้ำไม่ได้เหรอ
เอาปิดไว้อย่างนั้นแล้วชายเกิลไม่มีใครเห็นหรอก <laughs> ไปแจ้งคุณตำรวจดีกว่าน่ะ
โอ้ยให้ตายเธอฉันก็กลับมาบ้านต้องเหม็นกินอึบันนี่อีก ทุกคนตอนนี้นะชายเกิลน่ะกำลังสืบอยู่เราต้องแยกกับบันนี่บันนี่กำลังไปแจ้งตำรวจส่วนชายเกิลกำลังมาหาว่าห้องน้ำไม่ใช่ห้องน้ำสิโถส้วมมันหายไปไหนก่อนอื่นเลยชายเกิลก็เลยมาตรงนี้เป็นตำแหน่งที่ทิ้งขยะประจำน่ะ เอ๊ะแต่ว่าข้างนอกนี่ลองส่องดูวนส่องดูก็ไม่เห็นโถส้วมอะไรนะ เราต้องมาสืบค้นหายังจุดเกิดเหตุแต่ว่าจุดเกิดเหตุอยู่ที่บ้าน แต่ว่าก็ยังต้องมาหาตรงนี้ด้วยเพราะว่าเป็นแหล่งทิ้งขยะบางทีคนอาจจะเอามาทิ้งไว้ที่นี่ว่าแต่คนที่ขโมยโถส้วมนั่นจะขโมยไปทำไมในถังขยะนี้ก็ไม่มีโถส้วมไม่เห็นจะน่าสุนทรีตรงไหนหรือคนที่ขโมยไปเขาต้องมีแผนการชั่วร้ายแน่ๆเลยน่ะทุกคนคิดเหมือนชายเกิลหรือเปล่าถ้าคิดเหมือนกันกดหนึ่งนะหรือทุกคนคิดว่าเป็นใครนะคิดว่าเป็นด็อกเตอร์ไหมเพราะด็อกเตอร์ชอบก่อการร้ายตลอดเลยชายก็ดูตรงนี้รอบนอกขยะก็ไม่มีวันก่อนชายก็จับได้ว่าชายก็เคยเจออ่างล้างหน้าเป็นแผงอยู่แถวนี้โถส้วมก็คงอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้ เอ๊ะในเมื่อข้างนอกไม่มีเหรองั้นชายก็ว่าขอเข้าไปดูข้างในหน่อยละกัน ปิดด้วยปิดด้วยปิดด้วย เฮ้ย ข้างหน้านั้น นี่มัน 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 เย้ย โถส้วม โอ้เต็มไปหมดเลยเต็มไปหมดเลยอันไหนของบ้านชายเกิลเนี่ย อันนี้ดูไม่น่าใช่กลิ่นไม่พึงประสงค์ อันนี้ละ อันนี้ก็สกปรกเกินไป อันนี้ก็สกปรกโอ้ my god ชายเกิลหาของชายเกิลไม่เจอเลยนะของชายเกิลน่าจะหอมหวนกลิ่นลาเวนเดอร์นะแต่ถ้าจะให้ชายเกิลดมทุกอันเพื่อหาของชายเกิลก็คงจะไม่ไหวจะเคลียร์นะงั้นตอนนี้ที่แน่ๆชายเกิลไม่เอากลับละกันแต่ก่อนอื่นไปแจ้งคุณตำรวจไปบอกบันนี่ก่อนว่าชายเกิลเจอแล้ว โอ้คนอะไรมันจะเก่งขนาดนี้เดินมาปุ๊บเจอปั๊บเหมือนรู้อยู่แล้วน่ะรีบไปบอกบันนี่ก่อนว่าเจอแล้วเจอแล้วแล้วมาตามหาผู้ร้ายรายต่อไป
ให้ตายแต่คุณตำรวจนี่ก็พึ่งพาไม่ได้เลยจริงๆส้วมบันนี่ต้องหาให้เจออ้าว
ฉันก็เจอแล้วฉันก็เจอแล้วบันนี่
ฉันก็เธอเจออะไรน่ะ
เจอโถส้วมยังไงล่ะเต็มไปหมดเลยน่ะ
เฮ้อ จริงปะนี่
แต่ฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่าไหนคือของฉันฉันพยายามดมแล้วนะของกลิ่นของฉันมันลาเวนเดอร์แต่ว่าฉันดมทุกอันก็ไม่กล้าจะดมทุกอันหรอกมันเหม็นนะ
ให้ตายเถอะใครจะไปดมโถส้วมละชายเกิลฉันไม่ได้ต้องการที่จะหาโถส้วมฉันแค่ต้องการหาผู้ก่อการร้ายหรือขโมยโถส้วมนั่นเองให้มันรับผิดทางคดีอาญานะ
โอ้ก็ตอนนี้ฉันเจอจุดเกิดเหตุแล้วเพราะฉะนั้น
เฮ้ย ชายเกิล
เรา
ไป
ต้อง
เราต้องไปตามจับขโมยเองนะคุณตำรวจพึ่งพาไม่ได้เลยนะโรงพักนี้นะ
ฉัน เอาจริงเหรอฉันอุตส่าห์มาถึงตรงนี้เพื่อจะมาแกล้ง
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ชายเกิลไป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 เร็วยอดนักสืบบันนี่ทำงานอีกแล้ว ไหนไหนไหนชายเกิลที่ไหนน่ะ
ตามมาเร็วตามมาเร็วทางนี้ทางนี้ทางนี้
อยู่ในนี้เหรอถังขยะบ้านนี้เหรอ
ไม่ใช่นะ
มันอยู่ในไหนนะนี่มันเห็นแต่ลูกยางนะ
อยู่ในโกดังนี้ไงเล่า
โกดังเหรอต้องเข้าประตูนี้ไหมเนี่ย
เอาเข้าประตูไหนก็ได้ทั้งนั้นแหละ
แล้วก็กดเปิดให้ชายเกิลเข้ามาทางข้างหน้าอ่ะทำไมชายเกิลเธอไม่เข้าทางข้างหน้าล่ะ
ฉันรีบนะเดินเข้ามาพร้อมเธอเลย
โอ้นี่มันโถส้วมเอ๊ะอันไหนของฉันนะฟุดฟุดฟุดฟิต
เห็นไหมฉันบอกแล้วตอนที่เจอน่ะฉันก็รู้สึกอยากจะตามหาของตัวเอง
ฟิตฟิตฟุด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 โอ้โหชายเกิล
<laughs> แต่ใครจะไปดมไหวอย่างที่ฉันบอกน่ะ
กลิ่นเดียวหมดเลยนะ
นี่กลิ่นของเธอเป็นกลิ่นอะไร
ฉันเพิ่งกินกล้วยไปก็น่าจะกลิ่นกล้วยนะ
เธอลองดูสิเผื่อมีกลิ่นกล้วย
เหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียง โอ้ยมีเสียงค่ะข้างนอกชายเกิลเร็ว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 
โอ้โอ้โอ้
มันต้องเป็นโจรขโมยโถส้วมแน่เลยนะ
โอ้แอบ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 
ขึ้นมาแอบบนนี้ขึ้นมาแอบบนนี้เร็ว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 
ต้องจับตาดูแล้วเงียบไว้เงียบไว้
เงียบไว้นะ ดูส่องส่องดูส่องเป็นไงบันนี่มืดไหมส่องไฟมาทางบันนี่หน่อย
สอดส่อง บันนี้เธอแอบหลอนนะ บันนี้ เธอ ช่วยมีแสงในตัวเองหน่อยได้หรือเปล่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ชายเกิลโอ้ยอย่าดังเสียงอย่าดัง ได้ยินเสียงแล้ว
ปิดไฟด่วนเลย
โอ้โหฉันได้ยินเสียงชายก็เธอได้ยินปะล่ะ
ได้ยิน
นี่มันผู้ก่อการร้าย terrorist
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
นี่มันจอมโจรขโมยโถส้วมผู้ก่อการร้ายขโมยโถส้วม
เฮ้ย
บัลลังก์โถส้วมเป็นของเขาไปแล้วนะชายเกิล
เงียบไว้บันนี่เงียบไว้ เฮ้ย
เขาขว้างอะไรมันอะ
ฉันก็รู้สึก
อย่าเขาเหมือนเขาจะรู้นะ
เหมือนเขาจะเห็นว่าฉันอยู่ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้เห็นเธอกี่ทีฉันก็หลอน
เดี๋ยวเขาไม่เห็นน่ะ เขาเหมือนเขาจะทำอะไรสักอย่างชายเกิลเธอดูสิ เอานั่นไงเขาโถส้วมออกมาแล้ว
เขาเพิ่งไปขโมยโถส้วมที่บ้านอื่นมาเหรอเนี่ย
จริงด้วยชายเกิล จับเขาเร็ว
ต้องจับให้ได้ค่าหนังคาเขา นี่นะ
เร็วชายเกิลจับเขาเร็ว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 
หยุดนะฉันก็รอไปหมดแล้วปิดประตูปิดประตู
หยุดนะนี่คือการปล้นเอาไม่ใช่ชายเกิลปิดประตูเลยปิดประตูกันเขาออก
ปิดประต
เป็นไงูล่ะเริ่มลุกลี้ลุกลนละสิลุกลี้ลุกลนไงชายเกิลเขาจะหนีเขาจะหนีมาที่จับ
หยุด นะ ฉันก็ล็อกไว้แล้ว
ได้แล้วล็อกไว้แล้วล็อกไว้แล้วชายเกิล ไม่รอดหรอก แกใช่ไหมคือเจ้าหัวขโมยโอ้ย
อายา
โอ้ ชายเกิลเขามีระเบิดน่ะ
ใช่ เขามีมากกว่าที่เราคิด
ก็ว่าทำไมคุณตำรวจถึงไม่ช่วยเราน่ะ
นั่นน่ะสิ
ฝากไว้ก่อนจะจอมโจรขโมยโถส้วมเฮ้ยไฟคลอก